เปิด เจ็ดนาฬิกาปิด สิบแปดนาฬิกานะฮะทางขึ้นวัดถ้ำเสือซึ่งทำใหม่ นะฮะ นี่ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่บริเวณของวัดถ้ำเสือนะฮะข้างหลังของเราเนี่ยจะเป็นลานจอดรถที่จะเป็นจุดที่เขาทำเป็นลานคอนกรีตใหม่นะซึ่งปกติเนี่ยเราจะลงไปอยู่ข้างล่างเนาะแล้วขึ้นกระเช้าขึ้นมากันทีนี้บริเวณจุดเนี้ยเป็นจุดเหมือนด้านข้างนะของจุดที่เราจะไหว้องค์หลวงพ่อที่อยู่ด้านบนนะเขาก็ทำลานคอนกรีตเราสามารถที่จะขับรถขึ้นมานะตามภาพเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูทีนี้บริเวณจุดนี้พอเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอกับบันไดนะที่เขาทำให้เราสามารถขึ้นไปได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องนั่งกระเช้าเหมือนแต่ก่อนเลยนะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำหรับใครนะที่มาด้านหลังก็คือขึ้นไปสักการะกันได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวดูกฎข้อห้ามมันนิดนึงนะ นี่นะครับเป็นกฎข้อห้ามนะ สำหรับการมา ที่วัดถ้ำเสือนะก็น่าจะขึ้นได้ทุกทาง ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน นะก็จะเป็นบันไดอย่างนี้เลยนะครับให้ ขึ้นไป นี่ ก็วัดถ้ำเสือก็จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่เหมือนกันนะในจังหวัดกาญจนบุรีใครมาก็ มาสักการะได้นะครับผมก็จะมีองค์หลวงพ่อนะที่อยู่บริเวณของด้านบน น่าจะเรียกเป็นบนยอดเขาเนี่ย เมื่อสักครู่ที่เรามานะทุกคนดูนะ นู่นนะ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ที่เราไปมีนาคาเฟ่นะครับอยู่ตรงนั้นเราก็เห็นวิวของวัดถ้ำเสือด้วยนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับที่เราพาทุกคนมาเที่ยวกันใน วันนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ เดินขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างล่าง วิว นะเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับ นู่นตรงนั้น มีนาคาเฟ่ ที่เราไปมาเมื่อกี้ นี่ตรงลานจอดรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ไป ไปไหว้พระกันครับ ทำบุญไหว้พระกัน อันนี้จะเป็น บ่อน้ำมนต์นะ นี่ก็เป็นอุโบสถ นะครับ ของวัดถ้ำเสือ แล้วก็จะมี จุดชมวิวตรงนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เจดีย์นะ ข้างบนก็สามารถขึ้นไปชมได้แต่วันนี้เราน่าจะไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปชมนะครับเพราะว่าเวลาไม่พอเดี๋ยวผมจะต้องไปที่บริเวณของ ที่พักอีกครับอยู่ เลยน้ำตกเอราวัณไปอีกนะฮะ ค่อนข้างไกลก็เลยว่าวันนี้ สำหรับ วันนี้ก็พาทุกคนมาไหว้สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แป๊บหนึ่งฮะแล้วก็เดี๋ยว กลับแล้วค่อยมาทำ อี พี หน้าให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อชินประธานพรนะ หน้าตัก ห้าวาสามศอกเก้านิ้วสูงเก้าวาเก้านิ้วนะ หลวงพ่อชินประธานพรวัดถ้ำเสือ ข้างหน้าขององค์หลวงพ่อชินประธานพรนะ
มาบนยอดเขาวัดเสือ
ก็จะมีจุดให้
ร่วมไหว้พระปิดทองและขอพร
ทำบุญกันเยอะแยะเลยนะครับสำหรับที่จะ
พ่อชินประ
บูชาสิ่งที่ไปทำบุญได้นะอย่าง
ก็ขอเชิญได้ บอก
ที่เราเห็นข้างหน้าคือจำหน่ายธูปเทียนทองดอกไม้ดอกดาหลานะชุดละยี่สิบบาทสำหรับไปไหว้สักการะ
เรื่องราคา
นะครับผม
ราคาท่าน
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกดาหลานะ
ขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริยธาตุบนชั้นที่เก้า
แล้วก็จะไป
ของพระเจดีย์
ไหว้สักการะนะครับหลวงพ่อชินประธานพรนะ
ก็ขอเชิญ ขึ้นไปนมัสการ ได้ตามอัธยาศัย
องค์นี้เลยนะทุกคน
เมื่อญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดถ้ำเสือแล้ว เมื่อท่าน
วัดถ้ำเสือก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวัดและสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนยอดเขาในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ติดกับวัดถ้ำเขาน้อยซึ่งเป็นวัดจีนตั้งอยู่ด้านหลัง เป็นที่รู้จักกันนะครับว่ามีทิวทัศน์ที่รอบล้อมด้วยทุ่งนาและประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ นามว่าหลวงพ่อชินประทานพร ภายในวัดนะครับประกอบด้วยอาคารและเจดีย์สถาปัตยกรรมทั้งไทยจีนรวมถึงมีการผสมผสานกันด้วยนะฮะ แต่ก่อนนะครับสำหรับวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ขนาดเล็กในบริเวณถ้ำเสือด้านล่างริมเนินเขา ต่อมาชาวบ้านนะครับร่วมกันสร้างและบูรณะจนกลายเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่และมีความวิจิตรงดงาม
เมื่อเราจุดธูปไหว้สักการะหลวงพ่อแล้วนะครับ เราก็มา ปักธูปแล้วก็ถวายดอกไม้แล้วก็ปิดทองนะครับผมที่พระพุทธรูปต่างๆนะฮะ
วัดถ้ำเสือนะครับจะเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปได้มาทำบุญและก็เยี่ยมชมนะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เพื่อนๆสามารถที่จะแวะมาเที่ยวและมาทำบุญกันได้เลยนะครับ
ข้างหน้านี้นะครับก็คือบริเวณของอุโบสถนะทุกคน ก็สามารถที่จะเข้าไปสักการะขอพรกับองค์พระประธานได้นะฮะ ครับทุกคนก็ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ที่พักไม่ทันนะเพราะที่พักอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับผม เลยอุทยานแห่งชาติเอราวัณไปอีกนะฮะกลัวว่าจะถึงค่ำนะครับก็เดี๋ยวยังไง เราจะ พาทุกคนกลับ พาทุกคนไปที่ ที่พักกันเลยนะฮะ
เราเลือกที่จะลงฝั่งทางซ้ายมือนะ ตอนทางขึ้นเราขึ้นมาจากฝั่งขวานะคะ ตอนนี้ ผู้คนก็เริ่มทยอยขึ้นมานะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ